อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อิสลามศึกษาวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ตอนเมื่อแรกเกิดนะคะ ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดในเมืองมักกะฮ์ บิดาของท่านชื่ออับดุลลอฮ์ซึ่งเป็นบุตรชายของอับดุลมุตตอลิบนะคะ และมารดาของท่านชื่อว่าอามีนะห์ ซึ่งอับดุลลอฮ์ผู้เป็นบิดาของท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิตก่อนที่ท่านนบีนั้นจะเกิด ทารกแรกเกิดของชาวเมืองมักกะฮ์ถูกส่งไปเลี้ยงดูแถบชานเมือง เด็กเหล่านั้นจะได้รับการเลี้ยงดูเป็นพิเศษ ซึ่งท่านนบีได้ท่านหญิงฮาลิมะห์ซะดียะห์รับท่านไปเลี้ยงในชนบท ซึ่งนางเป็นแม่นมคนแรกของท่านนบี วันหนึ่ง ท่านหญิงอามีนะห์ได้พาท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปเยี่ยมหลุมฝังศพของบิดา
แต่ในระหว่างเดินทางกลับนั้น มารดาของท่านคือท่านหญิงอามินะห์ได้เสียชีวิตลง ขณะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอายุได้เพียงหกขวบค่ะ
สำหรับวันนี้คอลาขอจบคลิปของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ อินชาอัลลอฮ์เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ เรื่องของนบีมูฮัมหมัดเหมือนเดิมนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์